สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของกล้อง Sony RX ศูนย์ Mark ทู หรือกล้อง RX ศูนย์ Mark ทู ตัวกล้องตัวนี้เป็นกล้อง Compact ขนาดเล็กที่ความสามารถไม่เล็กเลย Sony บอกว่าเป็นกล้อง Ultra Compact ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ตัวเซ็นเซอร์ของเขาเป็นเซ็นเซอร์ Exmor อาร์ เอส Stack Sensor ขนาด หนึ่ง นิ้ว เห็นตัวกล้องเล็กๆแบบนี้เซ็นเซอร์ใหญ่ถึง หนึ่ง นิ้วเลย แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ สิบห้าจุดสาม ล้านพิกเซล ประมวลผลด้วย Beyond X ให้ภาพสีสมจริงพร้อมกับการปรับ skin tone หรือสีผิวให้สวยขึ้น ตัวเลนส์ที่มาด้วยเป็นเลนส์ไซส์ Tessar T-Star ยี่สิบสี่ มิล เอฟ สี่ ตัว body ของตัวกล้องทำจากโลหะทั้งตัวแข็งแรงทนทานออกแบบให้ตัวเลนส์อยู่ตรงกลาง คือไม่ว่าเราจะหมุนไปทางไหนนะฮะ จะหมุนกล้องตีลังกา จะหมุนตั้งแนวนี้ ตัวเลนส์จะอยู่ตรงกลางตลอดเวลา body กันฝุ่นกันน้ำด้วย สามารถให้กันน้ำลึกได้ถึง สิบ เมตร กระจกด้านหน้าของเขาหรือว่าตัวฟิลเตอร์ตรงนี้เคลือบสารพิเศษที่ลดการเกาะตัวของหยดน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายใต้น้ำหรือว่าจุ่มน้ำลงไปแล้วยกขึ้นมาเองเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของหยดน้ำที่มันเกาะอยู่ที่หน้าเลนส์ นอกจากนั้นตัวกล้องตัวนี้ยังกันกระแทกจากความสูง สอง เมตร เราสามารถปล่อยตกได้ทนการกดทับหรือว่ารับน้ำหนักกดได้ที่ สองร้อย กิโลกรัมฟุตหรือ สองพัน นิวตัน หน้าจอสิ่งที่พิเศษเพิ่มขึ้นจาก Mark วัน ก็คือสามารถจะกางออกมาได้ กางเป็น Selfie หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ หรือว่าจะถ่ายเป็นมุม top view แบบนี้ก็กางออกมาได้ เก้าสิบ องศาเลยนะครับ เหมาะสำหรับการทำ Vlog หรือว่าการถ่าย Selfie การถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้สะดวกมาก ด้านหลังจะมีช่องเป็นพอร์ตเชื่อมต่อเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ มี ยู เอส บี ตัวนี้เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไมโครโฟนเป็นแจ็ค สามจุดห้า สามารถที่จะเสียบไมโครโฟนใส่เข้าไปที่ตัวกล้องได้เลย รวมถึงช่องสำหรับใส่ Memory Card เป็น Micro เอส ดี นะฮะ ส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นแบตเตอรี่ Type J ด้านข้างอยู่ตรงนี้ เปิดแบตเตอรี่ขึ้นมา ตัวแบตเตอรี่ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ เอ็น พี บี เจ หนึ่ง ชาร์จเต็มเนี่ยสามารถจะถ่ายได้ถึง สองร้อยสี่สิบ ภาพ แล้วก็น้ำหนักของตัวกล้องเนี่ยจะอยู่แค่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัมเท่านั้นเอง เบามากๆครับ ตัวเลนส์ที่มากับ RX ศูนย์ Mark ทู จะเป็นเลนส์ Zeiss Tessar T-Star ประกอบด้วยชิ้นเลนส์มากถึง หก ชิ้นจัดเป็น หก กลุ่มเลนส์แล้วก็ทั้ง หก ชิ้นเป็นเลนส์ Aspherical ทั้งหมด โฟกัสใกล้สุดอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เลยทีเดียวสำหรับกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้ว ระบบโฟกัสนอกจากที่จะเป็นระบบ auto focus แล้วก็จะมี auto focus แบบที่เป็น Face Detection สามารถที่จะจำหน้าได้ด้วย เราสั่ง Register หน้าเราได้ รวมถึงมีระบบ Eye Detect Focus ที่ดวงตาโดยอัตโนมัติ ต้องบอกว่าระบบนี้เองเนี่ยก็ยกมาจากกล้องตัวใหญ่ๆของ Sony เลย เพราะฉะนั้นเรื่องของ Face Detection หรือว่า Eye Detection ตัวนี้โฟกัสได้เร็ว แล้วก็แม่นยำมากๆ ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งส่วนสามหมื่นสองพัน วินาที ก็เป็นความเร็วชัตเตอร์แบบ Electronic Shutter แล้วก็ตัว Electronic Shutter ตัวนี้มีระบบ Anti Distortion Shutter ด้วยคือเรื่องของ Rolling Shutter เนี่ยจะไม่มีปัญหาสำหรับตัว RX ศูนย์ Mark ทู ลดน้อยลงไปเยอะ การใช้งานตัวกล้องเองเนี่ยเขาจะมีโหมดเป็น auto มีโหมดโปรแกรม มีโหมด manual ให้ แต่ว่ากล้องตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่มีโหมด Aperture Priority กับโหมด Shutter Priority นะครับ ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยก็จะมีแค่เป็นโหมด Auto มีโหมด P แล้วก็มีโหมด M ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุดได้ที่ สิบหก ภาพต่อวินาที ค่า ไอ เอส โอ หรือค่าความไวแสงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย แต่สามารถที่จะขยายได้สูงสุดที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย แล้วก็ต่ำสุดได้ที่ ไอ เอส โอ แปดสิบ นอกจากนั้นตัวกล้องตัวนี้ยังมีระบบ Interval Recording สำหรับการถ่ายภาพเพื่อที่จะเอาไปทำ Time Lapse แล้วก็มีฟังก์ชันเรื่องของ Soft Skin Effect มาให้ด้วยสำหรับใครที่จะเอาไปถ่าย Selfie หรือว่าจะเอาไปถ่ายภาพบุคคลนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับสีผิวให้ได้ เรื่องของวิดีโอกันบ้าง วิดีโอตัวนี้สามารถที่จะถ่ายเป็น โฟร์ เค สามสิบ พี หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec ได้ แล้วก็การถ่ายวิดีโอของเขาอ่านข้อมูลทุกพิกเซลนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องของ binning ก็จะให้คุณภาพของภาพรายละเอียดของภาพที่ดีขึ้น ส่วนการถ่ายแบบ Full High Def ตัวกล้องตัวนี้สามารถจะถ่าย frame rate สูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec ในโหมดการถ่ายวิดีโออีกอย่างหนึ่งก็คือโหมด เอส เอฟ อาร์ หรือ High Frame Rate คือการถ่าย frame rate จำนวนเยอะๆ เพื่อที่จะเอามาทำเป็น slow motion ตัว RX ศูนย์ Mark ทู ตัวนี้สามารถที่จะถ่าย frame rate สูงสุดได้ที่ หนึ่งพัน เฟรม per sec ก็จะมีให้เลือกเป็น สาม step คือ หนึ่งพัน เฟรม per sec ห้าร้อย เฟรม per sec แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ เฟรม per sec เรื่องของการถ่ายวิดีโอกล้องตัวนี้มีระบบกันสั่นให้ด้วยเป็นกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์เวลาที่เราใช้งานเดินถือถ่ายแบบนี้กันสั่นตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควร แต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้ gimbal effect อยากได้กันสั่นที่มันดูนิ่งๆ เราสามารถที่จะเอาไฟล์วิดีโอเนี่ยไป แก้กันสั่นในตัวแอปพลิเคชันของ Sony ต่อได้เป็นแอปพลิเคชัน Movie Edit Add-on ดาวน์โหลดได้ฟรีก็จะช่วยลดการสั่นไหวในวิดีโอทำให้ภาพดูนิ่งมากขึ้น เรื่องของการ control ปุ่ม บางคนจะบอกว่าตัว RX0 ตัวแรกปุ่มมันใช้งานยาก แต่ว่าสำหรับ RX ศูนย์ Mark ทู ก็มีการปรับแก้มาพอสมควรปุ่มกดง่ายขึ้น รวมถึงว่าพวกปุ่มต่างๆ ตรงนี้เราสามารถจะ customize ได้เองด้วย ก็อยากจะให้เมนูไหนมาอยู่ในปุ่มตรงไหนเนี่ยเราสามารถจะปรับเลือกได้ครับ ตอนนี้มาทดสอบตัว RX ศูนย์ Mark ทู นะครับว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้าง เรื่องของระบบกันสั่น แล้วก็เรื่องของเสียง ตอนนี้พี่ใหญ่ใช้ไมค์หัวกล้องเลยก็คือไมค์ที่ติดกับตัวกล้องไม่ได้ต่อไมค์เพิ่มนะฮะระยะห่างระหว่าง ตัวแบบหรือว่าคนพูดเนี่ยถึงตัวกล้องก็อยู่สักประมาณหนึ่งช่วงแขนไม่ถึงหนึ่งช่วงแขนดี อันนี้กำลังขึ้นบันไดเลื่อนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจถ้ามันยังนิ่งอยู่ <laughs> เดี๋ยวลองเดินดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับเรื่องของระบบกันสั่นที่หลายๆคนห่วงกัน เรื่องของภาพเองเนี่ยเท่าที่ได้ทดลองก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ การปรับแสงการเปลี่ยนอะไรแบบนี้ก็ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เรื่องของคุณภาพของภาพเนี่ยโซนี่เขาค่อนข้างจะเน้นอยู่แล้วในตัว RX ศูนย์ รวมถึงตัวเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วของเขาด้วยอ่ะอันนี้ก็ลองเดินให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง โอเคแสงเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนอยู่เพราะว่าแดดข้างนอกค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียว แล้วก็ มารีนาเบย์แซนเนี่ยเขาเป็นกระจกซะส่วนใหญ่นะฮะแสงก็เลยจะมีแบบบูบวาบบูบวาบบ้างนะครับ จากที่ได้ลองใช้งานเจ้าตัวกล้อง Sony RX ศูนย์ Mark ทู ก็ต้องบอกว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องที่มีขนาดเล็กมาก พกง่ายแล้วก็ถ่ายสนุกโดยที่เราไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรกับตัวกล้องตัวนี้มาก เราสามารถที่จะสร้างมุมกล้องได้อิสระมากขึ้นด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัดทนเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของการกระแทกและก็กันน้ำด้วย ตัวไฟล์ที่ได้ออกมาทำออกมาได้ดีในระดับของกล้อง Premium Compact เมนูการใช้งานเหมือนกับกล้องตระกูล RX พูดง่ายๆว่าเมนูเนี้ยลอกมาจากตัว RX ร้อย เลยใช้งานตัว RX ร้อย เมนูยังไงตัว RX ศูนย์ Mark ทู คุณได้เมนูแบบนั้น แต่ว่าการพกพาเจ้าตัว RX ศูนย์ Mark ทู ก็พกพาง่ายขึ้น เลนส์ที่ให้มาเป็นเลนส์ขนาด ยี่สิบสี่ มิล องศาการรับภาพกำลังดี คือไม่แคบแล้วก็ไม่กว้างจนเกินไป ถ่ายวิว ถ่ายท่องเที่ยวยังทำได้สบายๆ หรือว่าเวลาที่เราจะถ่าย Selfie กางหน้าจอขึ้นมาแล้วก็ยื่นออกไปสุดแขนเนี่ย องศาก็กำลังดี ก็ยังมีหน้าเราแล้วก็จะมีฉากหลังด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี เรื่องของการใช้งานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานภาพนิ่ง หรือการถ่ายวิดีโอ ตัวนี้เนี่ยถือว่าสอบผ่านการใช้งานอย่างการถ่าย Vlog หรือว่าการทำวิดีโอลง YouTube เจ้าตัวนี้ตอบสนองงานได้สบายๆ คุณได้ไฟล์วิดีโอที่คุณภาพดีมาก สามารถที่จะต่ออุปกรณ์ได้ครบเหมือนกับกล้องมืออาชีพทั่วๆไป ตัวนี้มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วย เราสามารถจะทำ Facebook Live YouTube Live ได้ แล้วก็ฟังก์ชันวิดีโอใส่มาให้ครบอยู่แล้ว มีวิดีโอเป็น manual เราตั้งค่าวิดีโอเองได้ รวมถึงมี S-Log ทู สำหรับการเอาไฟล์วิดีโอไปเกรดสี มี Zebra ให้ มี Time Code ให้ ก็เรียกว่าฟังก์ชันวิดีโอสำหรับกล้องอาชีพเป็นยังไง ตัว RX ศูนย์ Mark ทู ใส่มาให้แบบนั้นเหมือนกัน ถึงแม้ว่าตัวกล้องจะเป็นกล้อง Compact แต่ว่าด้วยขนาดที่เล็กของ RX ศูนย์ Mark ทู ทำให้เราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ของพวกกล้อง Action Camera ได้ด้วย หรือใครจะเอาไปใช้กับอุปกรณ์ของ GoPro ตัว RX ศูนย์ Mark ทู มีตัวอะแดปเตอร์ เราสามารถจะซื้ออะแดปเตอร์เอามาใส่ แล้วก็แปลงเป็น GoPro Mount ใช้กับอุปกรณ์ Mounting ของ GoPro หรือว่ากล้อง Action Cam ยี่ห้ออื่น ๆ ได้เลย อีกอุปกรณ์เสริมอันหนึ่งที่พี่ใหญ่แนะนำว่าควรจะต้องมีก็คือเจ้าตัว grip ตัวนี้ฮะเป็น Hand Grip วี ซี ที เอส จี อาร์ วัน ซึ่งเป็นตัว grip ที่ช่วยให้เราจับถือ RX ศูนย์ ได้ถนัดมากขึ้น ตัวนี้เป็นขาตั้งในตัวด้วย เวลาที่พกพาไปอยากวางบนโต๊ะ แล้วก็นั่งคุย แล้วก็สามารถที่จะวางแบบนี้แล้วก็นั่งคุยได้เลย หรือว่าถือถ่ายเอาไว้เป็นไม้ Selfie นะครับ แต่ตัวนี้ยืดไม่ได้นะ แต่ข้อดีของเขาก็คือเขามีปุ่ม control ตัวกล้อง เราสามารถจะ control ตัวกล้องได้มีปุ่ม photo เอาไว้ถ่ายภาพ แล้วก็ปุ่มวิดีโอ รวมถึงปุ่มซูม ซูมเข้าซูมออก แต่ว่า RX ศูนย์ Mark ทู จะเป็นซูมที่ Sony เรียกว่า Clear Zoom หรือพูดง่ายๆว่ามันคือ Digital Zoom แต่ว่าคุณภาพทำออกมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับกรณีที่อยากจะซูมจริง ๆ แต่โดยปกติพี่ใหญ่แนะนำว่าถ่ายเป็นวายกว้างๆดีกว่า และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวกล้อง RX ศูนย์ Mark ทู ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ